สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ก่อนที่หนิงจะไปช้อปปิ้ง Black Friday ที่นี่นะคะ เป็นวันที่ที่นี่จะเป็นวันนี้จะเป็นวันที่เขาเนี่ยมีการลดราคาแบบกระหน่ำ summer sale เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ทุก store ทุกห้าง ทุกสิ่งทุกอย่างลดนะคะ วันนี้ก็เลยจะไปช้อปปิ้ง แต่ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งอยากจะมาตอบคำถามนะคะสำหรับสาวๆที่ส่งคำถามเข้ามา โอเค เอาเป็นว่าขอร่วมมือร่วมใจกันทุกคนนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเขาจะได้มีความคิดว่าเออนอกจากพี่หนิงแล้วคนอื่นคิดยังไง ความคิดแตกต่างกันอะไรยังไงประสบการณ์เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาแบ่งปันกันนะคะ โอเค สิ่งที่จะตอบวันนี้ถามว่าหนุ่มฝรั่งเนี่ยจะมาอยู่ไทย เขาพูดภาษาไทยได้ แต่ไม่เยอะแต่ก็พูดได้นะ แล้วนะคะเขาจะจริงใจกับเราไหมนะคะอันนี้ถ้าถามถึงตัวหนิงเลยนะ ถามถึงตัวหนิงเลยนะ หนิงตอบแบบไม่มี standard ก็คือตอบแบบว่าตามความรู้สึกของหนิงก็คือว่าไม่มีใครรู้ หนิงก็ไม่รู้มาถามหนิงหนิงก็ไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจกับพี่หรือไม่จริงใจกับพี่โอเคไหมแต่เราจะมาแจกแจงว่าทำไมทำไมถึงคิดแบบนั้นโอเคป่ะโอเคก่อนที่จะพูดต่อให้กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยข้างล่างเลยนะคะโอเคสิ่งหนึ่งที่หนิงอยากจะบอกก็คือว่าที่หนิงบอกว่าทำไมหนิงไม่รู้เพราะว่าหนึ่งหนิงไม่ใช่เป็นคนคุยสองเราไม่รู้จิตใจเขาอย่างที่ชัดเจนเราไม่สามารถที่จะรู้ใจฝรั่งได้หรอกค่ะแต่สิ่งที่คุณจะรู้ว่าเขาจะเอาเราเขาจะจริงใจไม่จริงใจก็คือตัวคุณเพราะเขาเนี่ยคุยกับคุณเคลียร์ไหมคะแต่ถ้าให้หนิงมองถึงความเป็นจริงโอเคนะเรามาแจกแจงกันทีละเล็กทีละน้อยใจเย็นๆนะคะค่อยๆไปพร้อมๆกันหนิงมีความรู้สึกว่าฝรั่งที่พูดไทยได้ความรู้สึกของหนิงนะเคลียร์นะความรู้สึกของหนิงเองแต่หนิงไม่ได้บอกว่า standard ความรู้สึกของหนิงและก็ความคิดหนิงหนิงไม่ได้เป็นเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ลองคิดว่าความคิดหนิงเป็นยังไงแล้วกันหนิงคิดว่าผู้ผู้ชายที่เขาพูดภาษาไทยได้นั่นคือว่าเขาเรียนเขาเรียนแล้วเขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยสาวไทยเนี่ยนะคะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เขาก็เลยพยายามที่จะเรียนภาษาไทยหนึ่งเพราะเขาตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยอยากจะมาอยู่ประเทศไทยไม่ได้หมายความว่าเขาจะเรียนการพูดภาษาไทยเพื่อมาใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งเคลียร์ไหมคะแต่เขาเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะมาอยู่ไทยหนึ่งเพื่อการใช้ชีวิตของเขาในการติดต่อสื่อสารในการพูดการซื้อการกินการอะไรทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือจุดประสงค์หลักที่เขาเนี่ยพยายามที่จะเรียนภาษาไทยให้ได้คือเขาจะมาอยู่ไทยไง ถ้าเขาพูดภาษาไทยได้ ถ้าเขาสามารถสื่อสารได้ ถ้าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยภาษาของเขา เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้หญิงไทยก็ได้ เคลียร์ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนิงถึงบอกว่าหนิงก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจริงใจหรือไม่จริงใจ ทีนี้ถ้าเขาพูดภาษาไทยได้ ถ้าเขาอยู่ประเทศไทยแล้ว เขาอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตคู่กับเขาเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องเลือกล่ะ เพราะหนึ่งอย่าลืมนะ เขามีดีกรีอยู่แล้วว่าเขาสามารถพูดภาษาไทยได้ เขาเลือกจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะโดนเลือก เอาง่ายๆ สาวไทยคนไหนที่จะโดนเขาเลือกเนี่ย หนิงมองว่าต้องดูที่ตัวผู้ชายด้วยว่า ตัวผู้ชายด้วยฝรั่งคนนั้นที่จะมาอยู่ไทยว่า หนึ่ง เขาเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร จะบอกว่ามีฐานะ มีความเป้าหมายของเขาในการที่จะเลือกผู้หญิงเนี่ย เขามีเป้าหมายแบบไหน แต่หนิงที่หนิงเห็นนะ ที่หนิงเห็นส่วนมากแล้วเนี่ย ผู้ชายที่พูดไทยได้ แล้วสามารถผู้ชายฝรั่งที่มาอยู่ไทยแล้วพูดไทยได้เนี่ย เขาเลือกเยอะ เลือกจนแบบเขาถูกใจจริงๆ บางครั้งถ้าก็ยิ่งเขาสามารถเช่าบ้านเองได้ เขามีบ้านอยู่เช่าบ้านเองได้เนี่ย เวลาเขาเลือกผู้หญิงนะคะ เขาจะให้ผู้หญิงเนี่ยมาอยู่บ้านกับเขา เหมือนให้เหมือนให้สิทธิ์เลยมาอยู่มากินมาอยู่มาอะไรทุกอย่าง เพราะหนึ่งเขารู้วัฒนธรรมไทยว่า คนไทยเนี่ยถ้าจะมามีสามี ผู้หญิงจะต้องมาอยู่บ้านสามีนะคะ เวลาเขาเอาเรามาอยู่เนี่ย คุณจะคิดทันทีว่าผู้ชายคนนี้อยากได้เรา นั่นคือจุดอ่อนของผู้หญิงไทย จุดอ่อนนะ จุดอ่อน เพราะ เพราะจะไม่บอกว่าเออวัฒนธรรมก็ไม่ได้ คือ คือความรู้สึกเราที่โดนสั่งสอนมาแบบนั้นนะคะ ว่าถ้าเราจะมีสามี เราต้องไปอยู่บ้านสามี แล้วก็สามีอ่ะ ผู้ชายเนี่ย ถ้าเขาจะเอาเรามาอยู่ด้วยเนี่ย แสดงว่าเขาจะจริงจังกับเรา เราคิดแบบนั้น แต่ผู้ชายฝรั่งไม่เป็น ถ้าว่าเขาคิดแบบนั้นปุ๊บ ถ้าเขาเอาเรามาอยู่ด้วย ดูแล้ว อยู่แล้ว กินแล้ว มันไม่โอเค มันไม่ใช่ เขาก็ไม่ให้คุณอยู่ เขาก็ไม่เอาเรา เขาก็บอกคุณไปนะคะ อาจจะว่า เออ วันเสาร์อาทิตย์นี้ หนึ่งอาทิตย์นี้มาอยู่กับฉันนะ แล้วอีก สองสาม อาทิตย์หน้า เอาอีกคนนึงมาอยู่ ประมาณนี้ ซึ่งหนึ่งอย่าลืมนะ เขามีบ้านของเขาอยู่แล้ว คุณไปอยู่บ้านเขานะ สอง เขาได้ภาษาไทย เขาพูดภาษาไทย สาม เขาใช้เงินของเขาเอง เขาไม่ได้มาพึ่งพาอะไรคุณแล้ว มัน มันเลยมีความรู้สึกว่าบางอย่างคำว่าจริงใจกับเราไหมเนี่ย มันพูดยาก หนิงถึงบอกว่ามันพูดยาก แต่คนที่เขาอยู่ไทยแล้ว ฝรั่งที่อยู่ไทยแล้วแบบมีเมียไทย แล้วอยู่อย่างมีความสุขเหรอพี่หนิง อันนั้นก็คือเขาอยู่คล้ายๆกัน อย่าลืมนะ ฝรั่งที่เขาเลือกผู้หญิงจริง เขาก็จะเลือกผู้หญิงที่ถึงเขาอะ อย่างเช่นถ้าเขามีหน้าที่การงานดีอะไรดี มีความรู้ มี อ่า มีเงินมีทอง เขาก็จะเลือกผู้หญิงที่ พร้อมที่อยู่เขาแบบว่ามีเงินมีทองคือคู่กันอะแม้แต่คนไทยเองก็ยังรวยต่อรวยจนต่อจนเลย เพราะฉะนั้นคนรวยจะมาเอาคนจนเนี่ยยากมาก หรือคนที่มีฐานะปานกลางเนี่ยนะคะเขาจะมองหาผู้หญิงที่จนๆกว่าเราเนี่ยมันก็ยาก เพราะฉะนั้นเขาจะหา ออฟฟิศก็คือออฟฟิศด้วยกันเนอะไหมคนทำงานออฟฟิศก็คือหาคนที่เอาออฟฟิศด้วยกัน คนที่น้อยคนนะคะที่จะแบบว่า แตกต่างอะถ้าเมื่อเขาอยู่ไทยเข้ามาอยู่ไทยฝรั่งที่มาอยู่ไทยแล้วเนี่ยเขาก็ศึกษาวัฒนธรรมไทย ศึกษาถูกวัฒนธรรมไทยการใช้ชีวิตของคนไทยการต้องการของคนไทย แล้วที่สำคัญฝรั่งรู้ด้วยว่า ตอนนี้ผู้หญิงไทยอยากได้สามีฝรั่งเยอะ อยากได้ เยอะมากผู้หญิงที่อยากได้สามีฝรั่งเพราะอะไร เพราะอยากจะสบาย เพราะเห็นเมียฝรั่งหลายๆคนเขาสบาย ทีนี้ฝรั่งเขาก็จะรู้อย่างนี้ เพราะในการที่เขาจะหาผู้หญิงไทยสักคนหนึ่งมาอยู่ด้วยจริงๆเนี่ยเขาเลยเลือกเยอะ เพราะฉะนั้นการที่คุณอยากจะโดนเลือกคุณก็ต้อง ทำตัวเองพัฒนาตัวเองค่ะ พัฒนาตัวเองให้เยอะที่สุด ให้เหมาะสมกับคนที่เขาเนี่ยคิดว่าเขาจะเอาเรา ให้เหมาะสมกับคุณคนที่คุณคุยด้วยพูดตรงๆ แต่หนิงก็ไม่รู้หรอกว่าการพัฒนาของคุณจะประมาณไหน อย่าลืมสิ่งที่หนิงพูดเสมอๆแล้วก็ประจำประจำคือว่าการที่คุณจะเดินสายฟอสิ่งที่คุณจะต้องทำได้ก็คือเรียนภาษาอังกฤษ แต่ถ้าบอกว่าฝรั่งเรียนไทยพูดไทยได้ เขาพูดได้ไม่หมดหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอยากให้คุณได้ภาษาอังกฤษเหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็ลองแจกแจงสำหรับคนที่มีความคิดที่แตกต่างจากหนิงดงลงข้างล่างเลยนะคะ คอมเมนต์คุณคนจะได้ฟัง เพราะว่าหนิงอ่ะหนิงบอกมันไม่ใช่ตัวหนิงคนเดียวที่มีประสบการณ์ต่างคนต่างมีประสบการณ์อยู่แล้ว แล้วก็ความคิดเราแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ประสบการณ์ชีวิตก็แตกต่างกัน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ คนอื่นจะได้เข้ามาอ่าน แล้วก็จะได้เรียนรู้จากคุณไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกันไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ